สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนพี่น้องพบพ้อกันแล้วช่องบ่าวจอยชาแนลMO พี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง วันนี้บ่าวจอยกลับบ้านพี่น้องอยู่หอศิลป์พี่น้องวันนี้ พี่น้อง ตอนนี้อยู่หอศิลป์พี่น้องนั่งรอรถอยู่ น้องมึง หอศิลป์พี่น้อง สัตว์ โอ้นั่งรถเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย นั่งแท็กซี่มา ชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง ฮ้อนหลาย หน้าตาก็บ่สดชื่นแน่พี่น้อง คนบ่หลายปานใดพี่น้องกำลังสงกรานต์ คือเก่าพี่น้องพี่น้อง คนบ่มีเลยพี่น้องคนบ่หลายสำบายเลยครับปีนี้พี่น้อง กลับหลังสงกรานต์สำบายเลยพี่น้องคนบ่หลาย หิวข้าวพี่น้อง กินอะไร นี่เด้อเพิ่นไปกินข้าว กินข้าว
ของให้เราหรอก
หายใจ ฮะ อยู่โซน
เอาไป
ของแห้งบ่ได้ ครับ มาสำเร็จแล้วพี่น้อง มาพี่น้อง คนกำลังเริ่มหลายพี่น้อง กำลัง4 โมงแลงพี่น้อง เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วพี่น้อง เมื่อบ้านพี่น้อง หลังสงกรานต์พี่น้องกลับบ้านแล้วพี่น้อง หลายขึ้นหลายขึ้นรถกำลังเข้ามาพี่น้อง นี่รถ ขาเข้ามาแล้วพี่น้องเดิน ขาออกยังบ่ได้ออกอยู่พี่น้อง บ่าวจอยก็นั่งรอรถพี่น้องเลย อากาศก็ เอาฮ้อนๆพี่น้อง มีลมเล็กๆน้อยๆพี่น้อง เสียงก็เสียงสีดังแน่เด้อพี่น้องเสียงรถ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ รอมึงคลิปหน้าต่อไปพี่น้องรอมึง บ่าวจอยฮอดบ้านฮอดเรือนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง